เริ่มค่ะอ่ะ
ครับ
แม็กนัทครับมาร่วมงานในวันนี้หน่อยครับเป็นไงบ้างครับ
ครับ
อืมครับ
ครับอ๋อก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆครับผมที่ทาง Mille นะก็ชวนแม็กกับน้องนัทนะครับผม
ครับ
คร
มาร่วมงานัในวันนี้นะครับ
บ
ก็
ใช่
ครับ
ดูคนเยอะมากแบบตื่นเต้นเลยฮะ
ใช่ครับวันนี้เราก็ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการเปิดตัว
อ่านัทครับ
ใช่
คอลเลกชันใหม่ของทาง Mille นะครับผมกับ
ใช่ครับ
Mille Whitening Rose Peptide ไนน์ Complex Collection ครับผม
นี
อ่า
่
ใช่ซึ่งแบบว่าบอกเลยว่าคอลเลกชันนี้คือให้ความกระจ่างใสคูณสี่ไปเลยนะครับผมเพราะว่า
ใช่ครับ
เราคัดสรรวัตถุดิบดีๆมาหมดแล้วนะครับแล้วก็รวมถึงเรื่องของ
ที่จริง
น้องนัทน้องนัททำการบ้านมาอย่างดี
ริ้วรอยต่างๆนี่บอกเลยว่าน้องใหม่ของเรานี่ช่วยทุกคนได้แน่นอนครับ
นี่โหสุดยอดมากครับ
ครับ เยี่ยมมากเออ
เก่งมาก
มีทริคหรือแบบการดูแลรักษาแบบพวกผลิตภัณฑ์อะไรของเราไหม
ครับ
เคล็ดลับ
ครับเคล็ดลับเออ
อ๋อโอ้ยก็
ของเรานะ
เทคนิค หลักๆของผมเลยก็คือแบบว่าพักผ่อนให้เพียงพอครับผมแล้วก็ดื่มน้ำในปริมาณที่ พอเพียงครับใช่ฮะอันนี้สำคัญกับผมมากๆครับผม
ครับผม ครับใช้ Mille ฮะผิวสุขภาพ
เออ
เอ้ย
ดี
แต่พี่เน็ก
นั่นนั่นอุ้ย
พี่แม็กเราเป็นเราเป็นสาย healthy นะ
อะไรนะครับใช่ครับต้องออกกำลังกายออกกำลังกายครับผม
เราเป็นสาย healthy อยู่แล้ว
อืม
ออกกำลังกายก็จะช่วยได้นะ
อ่า
ใช่ใช่
ว่า ความ healthy
ช่วงนี้แต่ว่าหลัง
ทานอาหารที่ดีครับผม
อ่า
ครับ
ใช่
มินเร่จะเป็นตัวเสริม
มิเล่เป็นตัวเสริมครับผมก็จริงๆมันต้องเสริมอยู่แล้วนะทุกคนก็
อ่าฮะ
อืม
ต้องแบบมีผลิตภัณฑ์ช่วยแบบช่วยต่างๆครับผมใช่ครับมิเล่ก็จะเป็นตัวเลือกที่ดีเลยครับ
อืมครับ
อ่ะโอเคฝาก
อ่ะฝาก
ฝาก
ฝากฝาก
หน่อย
กับงาน
ฝาก
อืม
ฝากงาน
อ่าครับผม
ฟามิเล่วันนี้หน่อย
อ๋อครับผมก็ฝากด้วยนะครับผม Mille Whitening Rose Peptide Nine Complex นะครับผมก็เปิดตัวลายใหม่แล้วก็ฝากสินค้าของ
ครับผม อืม
Mille ด้วยจริงๆ นอกจากนี้ก็ยังมีพวกครีมกันแดดนะมีพวกเอ่อผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับผมก็มาดูได้เลยใช่ครับผม
primer ของเราใช่ครับ
ฝาก Mille ด้วยครับ
ใช่ครับก็ขอฝากด้วยครับ
ใช่ฝากแม็กนัทด้วยครับ
โอเคครับ
ครับ
ครับอ่ะ
อ่ะวัน พรุ่งนี้จะมีงาน
ครับ อ๋อ
โอ้ย
แฟนมีตใช่ไหม
ใช่ฮะใช่ครับผมพรุ่งนี้ก็จะเป็นเป็น
ใช่ครับ
fan meet ครั้งใหญ่ของเราเลยนะครับผมเพราะว่าเรามาจัดที่กรุงเทพแล้วนะครับผมก็เป็น
อืม
fan meet Two Worlds ของพวกเรานะครับก็พรุ่งนี้นะครับวันที่สามนะครับผมก็ที่สยามพิฆเนศนะครับผมก็ที่สยามวันนี้เองนะครับผม
อืม ใช่ครับ อืม อ่าก็เดี๋ยวเจอกันเลยเพราะว่าเราก็เตรียมกิมมิคอะไรบางอย่างที่
ใช่ครับ ใช่
ที่คาดว่าจะไม่เหมือนประเทศก่อนๆแน่นอนครับ
ใช่ครับคิดว่ามาแล้วต้องชอบแล้วก็ได้รับความประทับใจกลับไปแน่นอนครับผมถ้าใครที่ยังไม่มีบัตรทำยังไงน้องนัท
ใช่ครับ อุ้ยต้องกดเลยตอนนี้นะครับผมเพราะว่า
นี่
ก็ต้องกดเลยเดี๋ยวนี้เลยครับที่ทาง
ครับ
ticket melon dot com
เออ
ใช่ครับแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันครับผม
ครับ
จริงๆเรามีงาน
ใช่
fan meet มาเยอะแล้วเนอะ
ครับ
อืม
แต่พอ fan meet ครั้งนี้มันมีความพิเศษยังไงอ่ะ
โอ้ย
โหยครับก็ครั้งนี้จะจะมีจะได้ทำอะไรที่ที่ที่ยังไม่เคยทำที่ fan meet ที่ไหนมาก่อนครับผมใช่แล้วก็เป็นแบบที่ไทยด้วยได้เจอแฟนชาวไทยด้วยแล้วก็แบบหลังจากที่ไม่ได้เจอกันมาแบบโหนานแล้วก็
ใช่
จะแบบได้รับพลังความคิดถึงจากพวกเราไปเต็มเปี่ยมแน่นอนครับ
ได้ครับ
อย่างโชว์มันมีความพิเศษยังไงน้องนะ
โอ้ยก็
special ไหม
เออ
ว้าวยังไง
คือเหมือนโชว์ที่ทุกคนอยากเห็นที่ทุกคนคิดว่าพิเศษก็จะมีให้เห็นอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็ยังจะมีโชว์อะไรบางอย่างที่ เพิ่มความพิเศษให้กับตัวงานเข้าไปอีกหรือว่ามีกิมมิคอะไรบางอย่างกิจกรรมอะไรหรือเปล่าที่ทุกคนน่าจะ enjoy ไปกับพวกเราครับ
น้องนัทจะโชว์วาดภาพ
จะอุ้ย
จะโชว์วาดภาพ
อาจจะต้องให้น้องครามมาสิงร่างก่อน
ให้แม็ก
อ่า
ครับถึงจะวาดสวย
ครับ ครับ
<laughs> อืม
อ่าเดี๋ยวใกล้วันเกิดของ
เว้ย
นัทแล้วเนาะ
โอ้ย
ใช่ใกล้
ครับ
ยังไงบ้างเอ่ย
จะถึงวันเกิดแล้ว
ใช่ก็
เป็นยังไงฮะใกล้ถึงวันเกิดแล้ว
โอ้ยก็เอาจริงๆตื่นเต้นนะครับเพราะว่าคือนัทอะเป็นคนที่จะตื่นเต้นกับวันเกิดของตัวเองมาตั้งแต่แบบเหมือนตอนเด็กๆอยู่แล้วเนี่ยครับซึ่งแบบว่าพอมันใกล้จะถึงวันเกิดเราเนี่ยเราก็
เดือนสิงหา
ตื่นเต้นมากๆดีกว่าครับใช่เพราะว่าอย่างตอนเด็กๆผมนี่เป็นคนที่แบบถ้าใครแฮปนี่คือผมจะต้องตอบทุกข้อความอะไรเงี้ยครับแต่พอหลังๆพอแบบทุกคนส่งความรักมาให้แล้วแบบ
เยอะมากใช่ไหม
ใช่เหมือนพอเราตอบไม่ไหวแต่ว่าเราเราเลือกที่จะอ่านทุกข้อความเหมือนกัน
อย่างวันปีนี้จะมีกิจกรรมพิเศษอะไรกับแฟนคลับไหมน้องนัท
อุ้ยก็มีอยู่แล้วเป็นแบบทุกๆปี ปีนี้นะก็จะร่วมทำบุญกับพี่ๆแฟนคลับทุกคนครับก็เรียนเชิญได้เลยนะครับผมวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้ครับผมก็มาทำบุญร่วมกันครับแล้วก็นั้นมีเปิดเอ่อเปิดรับบริจาคด้วยครับผมเพื่อเอ่อเดี๋ยวเราจะรับบริจาคแล้วก็จะไปบริจาคกับทาง
ครับ
ทางโรงเรียนครับผมเป็นทุนการศึกษาแล้วก็กับทาง เขาเรียกว่าเป็นมูลนิธิเกี่ยวกับสัตว์ด้วยครับผมอ่า
คนข้างๆเตรียมอะไรยังไง
ของมอเชียงใหม่
ครับ
บ้าง
ที่ไหน
ผมก็
วันพิเศษ
อะไร
รอ Happy Birthday แล้วครับผมรอ
อ๋อของมอเชียงใหม่
Happy Birthday
อืม
จองอยู่แล้วว่าจองอยู่แล้วตลอดอยู่แล้วนะ
แล้ว อะไรนะ ใช่ครับโอ้ก็รอ Happy Birthday อยู่แล้วครับผมแต่ยังไม่บอกดีกว่าว่าปีนี้จะเป็นยังไงครับผมก็รอเอาไว้เก็บไว้ดูดีกว่าครับ
เซอร์ไพรส์ใหญ่ขึ้นได้ไหม
ก็ต้องรอติดตามครับผมเดี๋ยวเขาจะรู้ตัวเอานะ
เออ
โจทย์ยากไหมโจทย์ยากไหมกับการหาความพิเศษให้ในวันเกิดของนั้น
โห
ยากครับคือคือคือมันก็ไม่อยากทำอะไรที่มันเหมือนเดิมเนอะก็อยากจะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนการ Happy Birthday ไปเรื่อยๆครับผมก็ก็ต้องเป็นโจทย์หนึ่งนะก็ต้องรอดูครับผมว่าปี
โอ้ตื่นเต้นแล้วตื่นเต้นแล้ว
อ่า
นี้จะเป็นอะไรนะ
แคปมากี่ปีแล้ว
โอ้โห
โอ้ครับมา
ห้าปีนี้ปีที่หกโอ้ยปีที่ห้าอุ๊บไหลอบใช่ครับ
ปีที่หกแล้วนะ ปีที่ห้าปีที่หกปีที่หก ใช่ครับ
งั้นแสดงว่าคือต้องเพิ่มระดับขึ้นไป
คิดว่าหลายปี
ต้องเพิ่มดีกรีหน่อยเพิ่มดีกรีหน่อยเดี๋ยวมารอดูกันว่าปีนี้จะเป็นอะไรนะฮะ
เรื่อยๆ แสดงว่าเตรียมพร้อมแล้ว
คิดคิดไว้อยู่ อ่าคิดคิดไว้อยู่คิดคิดไว้อยู่
นัดนัดจะต้องเตรียมเตรียมตั้งรับยังไงคะลูก
ผมนะครับเอ่อ
กับความพิความเซอร์ไพรส์จากพี่แม็ก
ทำใจให้สบาย
ทำใจให้สบาย
<laughs> ทำใจให้โล่งๆแล้วก็
เออใช่
รอรับความตื่นเต้นละกันแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเข้ามาในอนาคตหรือเปล่าแล้วก็ standby ไว้ครับ standby รอ
แต่เป็นสิ่งดีๆแน่นอนฮะเป็นสิ่งดีๆแน่นอน
เฮ้ย เฮ้ยแหละคิด
แล้วส่วนตัวเรามีอธิษฐานขอพรอะไรคือของขวัญพิเศษอะไรอย่างนี้ไหม
โหก็ มี วันเกิดผมก็คิดว่าวันเกิดที่จะไปทำบุญกับพี่ๆแฟนคลับเดี๋ยวคิดว่าจะได้แบบขอพรร่วมกันอะไรเงี้ยครับแต่ว่าที่ผ่านมาก็มีขอพรแบบ ปกติเกี่ยวกับพวกเรื่องแบบโชคเรื่องแบบว่าขอให้แบบคนรอบตัวมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยครับ
ปกติปกติเวลาไปทำบุญกันไหว้พระขอพรนะครับตอนนั้นจะนานมากไม่รู้ว่าขออะไรอยู่
ฮะ
อ่าอ่าขออะไรพี่แม็กสงสัยแล้วพี่แม็กสงสัยแล้วว่าขออะไรพี่แม็กสงสัยแล้วว่าขออะไร
อธิษฐานอธิษฐานอะไรอธิษฐานอะไรเออ
เฮ้ย
มูอะไรจ๊ะ
อาจจะเกี่ยวกับอะไร
เกริ่นเกริ่นมาสักหน่อยหนึ่งสิ
อะไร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 
แต่แม็กเคยถามน้อง่ไหมแม็ก
<laughs> ไม ก็
ไม่ไม่เคยถามครับไม่เคยถาม
เคยถามน้องไหม
ไม
ขอเรื่องงานห่รือขอเรื่องความรัก
เดี๋ยวถามถามพร้อมกัน
อ่
โอ้
เลยครับ
ย
า
ก็ขอเรื่องงานขอเรื่องงานครับผมแต่เรื่องงานมันก็
อ่าอ๋อ
เรื่องเดียวเหรอ
เออเรื่อง
เรื่องก็เรื่องงานมันก็เป็นเรื่องของเราอยู่แล้วไง
อ่า โอเค
ไอ้
ครับ
โอเค
ครับ
หลายปีที่อยู่ด้วยกันน้องแม็กเป็นไงบ้าง
ครับ
โอ้โตโตขึ้น
น้องน้องนัทเป็นไงบ้าง
โตขึ้นเยอะมากครับตอนนี้ก็รู้สึกว่าได้มีความเป็นผู้ใหญ่เยอะขึ้นแบบ
อืม
เยอะขึ้นในทุกๆปีเลยครับผมก็
มีมีแล้วใช่ไหมครับ
อะไรนะครับ
มีมีแล้วใช่ไหม
มีแล้วถึงตัวจะดูปุ๊กปิ๊กน่ารักนะครับผมแต่ว่าน้องนัทโตแล้วครับใช่ใช่
เออ
หรือว่ายังแบบ
แล้วก็รู้สึกว่า
เด๋อเด๋อเหมือนเดิม
มีความรับผิดชอบมากขึ้นทุกปีครับแล้วก็เก่งขึ้นทุกปีเลยครับ
อุ้ยโอ้โห
น้องนัทอยากให้ของขวัญอะไรบ้างปีนี้ลูกอยากให้ของขวัญอะไรกับตัวเองบ้างปีนี้
โห
อ่า
ที่อยากได้มีไหมลูก
เออ
โหก็ อยากให้อยากให้ตัวเองมีความสุขแล้วกันครับเพราะว่าผมว่าการที่เรามีความสุขมันน่าจะเป็น
เออ
พอการพอเรามีความสุขเราก็มีความสุขที่จะอยู่บนโลกมีความสุขที่จะใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับมีความสุขในการทำสิ่งที่เรารักเนี่ยผมก็เลยอยากมีความสุข
อันนี้มันคือของทาง
แล้วตอนนี้มีความสุขไหมตอนนี้
แล้วก็ขอให้
อันนี้มันคือของทางใจเนอะมีของทางกายอะไรอย่างงี้ไหม
อุ๊ยหมายถึง
เออเป็นเป็นชิ้นเป็นอันอะไรแบบนี้
อ๋อโหก็ มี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 ก่อนวันเกิดมีซื้อแว่นใหม่ <laughs> ซื้อแว่นใหม่ให้ตัวเองครับผมมีซื้อแว่นใหม่อีกแล้ว
คืออะไรด้วย ไม่แล้ว
เดี๋ยวทุกคนอาจจะได้เห็นกันในอนาคต
ถือเคสหรืออะไรยังไงคะต้องซื้อแว่นใหม่หรือว่าอะไรหรือว่าอยากได้เฉย
อ๋อเพราะว่า
จะได้เห็นหน้าพี่ชัดๆเหรอ
จะได้เห็นอุ้ย
อ่าพี่แม็กนี่เก่งมาก
จะได้มองเธอนาน
อ๋
พี่แม็กนี่เก่งมาก
ๆเนี่ยแย่งมุกผม
อ
อ่
อ่ะ
เอาไม่รู้
า
เออแต่จะมองให้ชัดๆกว่านี้อีกหน่อยไง
ขอโทษที
ๆแล้วแล้วจำเป็นต้องอยู่ด้วยกันนะคือเราคาดหวังว่าวันเกิดอ่ะพี่แม็กก็ต้องมาอยู่กับเราด้วยไหม
ครับ โหยก็ เรา เรา
อ่ะ อ่ะมามือนะ
เราไม่ได้
อ๋อกระตุกกระตากกระตุกกระตาก
อึกอักอึกอักแล้วนะ
ไม่เรา เดี๋ยวก็ดูตามเวลาก่อนว่าว่างไหมอะไรหรือเปล่าครับเผื่อ
ว่างหรือเปล่าถามเขาหรือยังเขาว่างหรือเปล่าไปไหม
ก็เดี๋ยวก็ถาม <laughs> ก็เดี๋ยวก็ถาม
แต่แต่
ไอ้
อ่ะหลังจากนี้เราก็จะมีงานแฟนมีตต่างประเทศเข้ามาเพิ่มเติม
ครับ
โอ้
อีกเรื่อย
อุ้ย
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวเดือนหน้าเราจะมีบินไปญี่ปุ่นครับผม
ๆอ่า
ครับ
แล้วก็
มีไปเอ่อญี่ปุ่นฟิลิปปินส์ครับผมบราซิลครับผม
แบบ ฟิลิปปินส์ แล้วก็เยอรมันครับผม
ใช่ครับก็
อืม
อยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆนะครับผมมารับชมแฟนมีตของพวกเรากันเยอะๆเลยใครที่แบบสะดวกเนอะแบบ
ใช่ครับ อืม
ก็เรียนเชิญมาไปกับพวกเรา
ได้ใครแบบว่ามี plan แบบอยากเที่ยวนอกประเทศกับแม็กนัทอะไรเงี้ยก็
ใช่
ก็ตามไป
ก็ลองตามมาได้เลยนะครับผม
มาได้เลยครับ
กดตั๋วได้เลย
แต่บราซิลนี่คือไกลมากเลยนะ
โหย
ไกลจริงครับเพิ่งเคยไปเหมือน
เออทำไม
มากครับ
กันแบบ
เออ
ออกเพิ่งเคยออกนอกเอเชียครั้งแรกเลย
ได้ยินเออได้ยินมาว่าต้องบินแบบสิบกว่าชั่วโมงหรือยี่สิบกว่าชั่วโมงนะยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ปะ
ยี่สิบกว่าชั่วโมง ใช่แต่ไม่เป็นไรนะไม่ได้บินคนเดียวก็ไม่เป็นไรนะ
อ่า
มันก็ยังดีตรงเนี้ยแหละ
จริงๆเราเตรียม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 ความพร้อมยังไงกับการที่ต้องบินไปไกลๆแล้วก็ต้องไปเจอแฟนคลับที่บราซิล
ครับ โอ้ยก็ ไม่ คิดว่าน่าจะเตรียมตัวแบบว่านั่งเครื่องยังไงให้ไปถึงแล้วแบบว่าเราสามารถ boost energy ให้เตรียมพร้อมที่จะเจอบุคคลได้มากที่สุดครับเพราะว่านั่งเครื่องนานจะมีแบบอ่อนเพลียบ้างแต่ว่าพอถึงหน้างานเราก็ต้องพร้อมที่จะแบบส่งความสุขกับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
คิดว่าแฟนๆน่าจะตื่นเต้นที่จะได้เจอพวกเราไม่แพ้ที่เราตื่นเต้น่ที่ได้เจอกับทุกคนเหมือนกันครับ
ใช่ ใช เป็นครั้งแรกด้วยไปบราซิลครับ
ใช่ครับ ใช่ใช่ตื่นเต้นมากว่าจะเป็นยังไง
อย่างอย่างโชว์ อย่างโชว์นี้มันจะมีความพิเศษเพิ่มเพิ่มขึ้นไหมหรือจะมันคล้ายๆกันทุกประเทศเลย
ก็อาจ
โอ้
บราซิลเขาเด่นเรื่องแบบดนตรีนะแบบเรื่องการเต้นเพลงอะไรอย่างนี้เราก็อาจจะต้องแบบอาจจะต้องซ้อมต้องซ้อมกันหน่อยนะ
เออใช่ เออ
อ่าอ่า
เต้นแบบบราซิลเพลง
เดี๋ยวต้องโยกซ้อมโยก
ใช่ใช่ใช่ครับแซมบ้าแซมบ้าครับ
เอวสะโพกอะไรหน่อยครับ
นะ
อืม
ครับ
ได้
ครับขอบคุณทุกคน
ขอบคุณ
ไว้
ครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณทุกคนอย่าลืมนะครับผมพรุ่งนี้วันที่สามนะฮะสามารถมาให้กำลังใจพวกเราได้
ใช่ครับก็เรียนเชิญได้ เลยซื้อบัตรได้ Ticketmelon ครับ
Fan Meet Two World ครับ ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ